I'm eating Fun Dip right now. Not giving a fuck.
Said our hustler's work is never through. We making it cause we making moves.
เอ้าก๊อตมาทำอะไรน่ะ
เขียนงาน
อ๋อไปเถอะไปเถอะไปเถอะ นี่แกนี่สิเห็นปะเนี่ย
Hard, play hard, keep partying like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Yeah.
Come on, baby, and drop it. Scrub the floor and just mop it. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with that thing, thing. Girl, stop it. Wanna just bang, bang, and pop it. While the club crowd are just.
เฮ้ยก่อนทำอะไรอ่ะ ดูรูปสาวเหรอ
กูชอบเขาอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยมาดูดิมาดูดิ
หน้าตาอย่างนายอะ
โอ้โหไอ้ก้อน
ไอหมาข้างวัด ไอ โอ้จะได้เดี๋ยวเนี่ยกู
ศัลยกรรมเถอะเพื่อน ศัลยกรรมซะ
เออก่อนศัลยกรรมซะ
You know how to do. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job.
โจ้นายว่าเราควรไปทำศัลยกรรมดีเปล่าวะ
ไปทำทำไมอ่ะ ตอนนี้เราว่าก็โอเคอยู่นะ
จริงเหรอ
นี่เลย เกาหลี
โอ้โห แค่เมืองไทยก็พอแค่เมืองไทยก็ดีแล้ว
นี่ไปยันฮีเลย
นี่เกาหลีดีกว่าทำได้
เออขอบใจมาก
เออ
Make this whole thing yours. Work it out.
Hey, said our hustlers work is never through. We making it 'cause we making moves. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know.
เอาก๊อตจะไปไหนอ่ะ
ว่าจะไปทำศัลยกรรมที่ยันฮีอ่ะ
เอ๊ะทำแบบนี้เหรอ
อืม
เฮ้ย
ฉันว่าแกอย่าทำเลยดีกว่านะหน้าแกก็ไม่ได้แย่มากเลยนะฉันว่าแกไปเข้าวุฒิศักดิ์อะเอาให้เป๊ะแบบ
จะดีเหรอวะ เออบำรุง
เจมส์จิก็พอแล้ว
บำรุงหน้าบำรุงผิวก็พอลงมั้งคะเรามารู้จักกับการทำศัลยกรรมกันค่ะว่ามีกี่แบบมีอะไรบ้าง พฤติกรรมที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติค่ะ พร้อมทั้งแนวทางการแก้ปัญหา ไปกันเลยค่ะ
We making it 'cause we
ศัลยกรรมมีกี่แบบมีอะไรบ้าง ประเภทของการทำศัลยกรรม ประเภทที่หนึ่ง การทำศัลยกรรมโดยเจตนาทั้งๆที่ไม่มีความจำเป็นใดๆ แต่ทำไปเพื่อความสวยความงาม ประเภทที่สอง การทำศัลยกรรมเนื่องจากความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเพราะจากอุบัติเหตุ หรืออวัยวะมีตำหนิมาตั้งแต่กำเนิด พฤติกรรมที่ควรปฏิบัติการทำศัลยกรรม หนึ่ง เกิดจากอุบัติเหตุรถยนต์ รถพลิกคว่ำ อันเนื่องให้ส่งผลถึงรูปลักษณ์ภายนอก จึงต้องมีการทำศัลยกรรม เพื่อกัดตกแต่ง สอง เกิดจากความบกพร่องทางร่างกาย ปากแหว่ง สาม ป่วยต้องได้รับการผ่าตัด เช่น ผ่าตัดทางระบบขับถ่ายผิดปกติ พฤติกรรมที่ไม่ควรปฏิบัติในการทำศัลยกรรม หนึ่ง หากเกิดการทำศัลยกรรมครั้งแรกแล้ว อาจทำให้เกิดการเสพติดการศัลยกรรมครั้งต่อไปได้ สอง อยากสวย อยากงาม แท้จริงแล้วมนุษย์ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ จึงอยากเสริมตกแต่งโน่นนี่นั่น แต่แท้จริงแล้ว เราควรเคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง และนับถือตัวเอง สาม เลียนแบบตามดาราที่ชื่นชอบ เช่น เห็นดาราที่ชื่นชอบทำศัลยกรรมมา หรือมีหน้าตาที่สวยงาม ก็อยากจะเลียนแบบ หรือทำให้คล้ายคลึงตามเขา ปัญหาจากพฤติกรรมที่ไม่ควรปฏิบัติ หนึ่ง อาจทำให้แย่จากเดิมที่เป็นอยู่ได้ เพราะการทำศัลยกรรมนั้นเราไม่สามารถรู้ได้ว่าหลังทำจะออกผลมาเป็นอย่างไร สอง สิ้นเปลืองเงิน เพราะทำตามกระแสหรือตามคนที่ชื่นชอบ เป็นการสิ้นเปลืองเงินโดยใช่เหตุ แนวทางการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่ควรปฏิบัติการทำศัลยกรรม หนึ่ง สมัยนี้ได้มีเทคโนโลยีการจัดการใบหน้าหรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยการสวยโดยไม่พึ่งศัลยกรรม อย่างเช่น การบำรุงทำหน้า การทำทรีทเมนต์ การบำรุงครีม หรือการทำเพื่อความสวยความงามที่ไม่ต้องพึ่งการศัลยกรรม อย่างเช่น วุฒิศักดิ์ เส้นทางนี้ก็สามารถช่วยคุณได้อีกหนึ่งทาง